ชาดก500ชาติ เรื่อง พกชาดก ชาดกว่าด้วยบาปกรรมของผู้ฉลาดแกมโกง พระเชตวันมหาวิหาร ณ เวลาในพุทธกาลสมัยหนึ่ง ยังมีพระภิกษุผู้มีศิลปะในการตัดเย็บ ย้อมสี ปะชุนจีวร ฝีมือดีจนเป็นที่ยอมรับในหมู่สงฆ์ ภิกษุรูปนี้ชาญฉลาดในการทำจีวรให้งาม ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพากันขนานนามตามความหมายนั้นว่า พระจีวรวัฏกะ แปลว่า ผู้สามารถทำผ้าเก่าให้ดูเหมือนใหม่ได้ ดังนั้น หมู่ภิกษุในพระเชตวันอารามจึงพากันไปใช้บริการมิได้ว่างเว้น ท่านซ่อมจีวรนี้ให้เราด้วยนะ มันเก่าเหลือเกิน ฟังเขาเล่าขานกันนานแล้ว ท่านจีวรวัฏกะนี่ ฝีมือน่าทึ่งจริงๆ ได้สิ สัก 2-3 วัน ท่านก็มารับแล้วกันนะ รับรองว่าจีวรของท่านต้องเหมือนใหม่แน่ๆ เมื่อเวลาล่วงเลยไป ความอัจฉริยะของสงฆ์ผู้ซ่อมจีวรนั้น ก็ยิ่งเป็นที่ร่ำลือกันไม่หยุดทั่วพระเชตวันมหาวิหาร วิธีการซ่อมผ้าของภิกษุผู้นี้คือ นำผ้าเก่ามาซักโดยประณีต เมื่อสะอาดดี ก็เย็บขึ้นเป็นผืนจีวรก่อน แล้วจึงเอาลงย้อมด้วยสีที่ผสมเป็นพิเศษ ด้วยเวลาและความร้อนที่เหมาะสม เมื่อได้สีสันตามต้องการแล้ว จีวรผ้าเก่าก็ยังต้องถูกจัดการกับรูเล็กๆ ที่เกิดจากการใช้งานมานาน ให้สมานเป็นเนื้อผ้าเรียบสวย ไร้รอยตำหนิ พระจีวรวัฏกะจะนำผ้าย้อมนั้นไปแช่น้ำแป้ง และปล่อยไว้จนแป้งละลายเข้าไปอุดสมานรูรั่วของผ้าได้ทั้งผืน ก่อนนำมาตากและรีด และเมื่อผ่านการรีดจนเรียบร้อย ผ้าเก่าๆ ก็จะกลายเป็นจีวรใหม่ สีเงางามอวดแสงตะวัน จนดูพร่างพราย ดุจกันกับความนิยมของหมู่ภิกษุสงฆ์ ที่นับวันก็ขจรขจาย จนฝีมือพระจีวรวัฏกะ กลายเป็นสิ่งอัศจรรย์มากขึ้นทุกที โอ้โห ช่างสวยงามเหมือนใหม่เลย ยังกับ แพรที่แคว้นกาสีทีเดียวนะเนี่ย ท่านจีวรวัฏกะนี่ยอดจริงๆ เย็บได้เรียบร้อยไร้รอยปะชุนให้เห็นเลย ไม่ถึงเพียงนั้นหรอก พวกท่านก็ยกย่องเกินไป นานวันเข้า เมื่อวันเวลาล่วงไป จิตใจมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลง ไม่เว้นพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างพระจีวรวัฏกะ ซึ่งเริ่มคิดละโมบขึ้นมาบ้าง ฉะนั้น เมื่อมีภิกษุบวชใหม่ นำผ้าเนื้อดีมาขอให้ท่านตัดเย็บเป็นจีวร ก็มักเจออุบายจากความโลภนั้น ดังเช่นภิกษุใหม่รูปนี้ ช่วงนี้จีวรที่อาตมาต้องซ่อม มากนัก คงต้องใช้เวลาสัก2 สัปดาห์นะ ถึงจะแล้วเสร็จน่ะ นานขนาดนั้นเลยเหรอท่าน เช่นนั้นกระผมจะทำอย่างไรดี ในกุฏิอาตมายังมีจีวรที่ตัดเย็บแล้วอยู่บ้าง แลกเอาไปใช้เถิด จีวรนี้ก็ทอจากผ้าฝ้ายเนื้อดีเหมือนกัน จะได้ใช้ทันใจไม่ต้องรอ พระภิกษุบวชใหม่จะไม่คิดสงสัยแม้แต่น้อย และยินยอมแลกจีวรด้วยความเต็มใจทุกครั้ง จีวรนี้เนื้อผ้าช่างงามยิ่งนัก ถ้าอย่างนั้นนะ ผมขอแลกกับผ้าผืนนั้นแล้วกัน แผนหลอกลวงนี้ พระจีวรวัฏกะ มักจะนำไปใช้กับพระภิกษุบวชใหม่อยู่เสมอ และก็จะสำเร็จทุกครั้ง จีวรที่พระภิกษุใหม่แลกมาแรกๆ ก็ดูสวยงาม เพราะผ่านการตัดเย็บและย้อมสีมาอย่างดี พระบวชใหม่หลายรูปก็พากันชื่นชม อิ่มเอมใจ จีวรท่านช่างงาม คงเป็นผ้าจากพาราณสีกระมัง เรานะนำผ้าไหมไปแลกกับพระจีวรวัฏกะมา อย่างนั้นหรอกหรือ งั้นเราจะนำผ้าทอผืนใหม่ไปแลกบ้าง แต่ความลับไม่มีในโลกจริงๆ จีวรที่พระภิกษุใหม่นำไปแลกมาได้นั้น แรกๆก็ดูสวยงาม แต่พอใช้มาระยะหนึ่ง เมื่อนำไปซักด้วยความร้อน แป้งที่สมานเนื้อผ้าไว้ก็หลุดออกมา เห็นเป็นรูพรุนทั่วผืน โอ้ย นี่พวกเราถูกหลอกกันหมดเลยหรือนี่ น่ารังเกียจนัก พระจีวรวัตกะผู้นี้ ห่างไกลออกไปในนิคมชนบท ก็ยังมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ซึ่งมีวิชาการด้านนี้เหมือนพระจีวรวัตกะ ภิกษุรูปนี้ได้ยินเสียงเล่าขานถึงกลโกงของพระจีวรวัตกะ ที่อยู่ในอารามเชตวันมาโดยตลอด ก็เกิดอยากลองวิชา อยากรู้จริงหนอพระบ้านนอกอย่างเราเนี่ย กับพระในเชตวันมหาวิหารองค์นั้น ใครจะหลอกลวงได้แน่กว่ากัน พระชนบทวางอุบายในใจแล้วเดินทางสู่พระอารามเชตวันโดยไม่รอช้า เมื่อถึงพระอารามเชตวันแล้ว พระชนบทก็ห่มด้วยจีวรเก่าที่ปรับแต่งมาอย่างประณีตสวยงาม จนดูมีราคาแพง แล้วแซงเดินผ่านกุฏิพระจีวรวัตกะเพื่อสร้างความสนใจ จีวรที่ภิกษุรูปนั้นสวมใส่ช่างงดงามยิ่งนัก หากเราได้เก็บไว้ก็คงจะดี พระจีวรวัตกะเมื่อเห็นจีวรที่พระชนบทปรับแต่งมาอย่างดีก็นึกว่าเป็นจีวรเนื้อดี จึงมีความโลภอยากได้มาครอบครองดังเคย ท่านภิกษุหยุดก่อนเถิด อาตมามีผ้าเนื้อดี ขอแลกกับจีวรที่ท่านครองอยู่นั่นได้หรือไม่ อ๋อ ได้สิท่าน งั้นนิมนต์รอสักครู่เถิด พระนักต้มของเชตวันได้เข้าไปในกุฏิแล้วพบว่าไม่มีผ้าเก่าที่ใช้ลวงผู้อื่นเหลืออยู่อีกเลย เอ้ย เหลือแต่จีวรใหม่ๆแต่เอาเถอะ ของพระบ้านนอกนั้นยังดูดีกว่า ยังไงก็มีกำไร เสียดายที่ไม่มีผ้าสวยๆเหลืออยู่เลย มีแต่จีวรตัดเย็บแล้ว เป็นจีวรใหม่ ท่านคงไม่ว่าอะไรนะ มิเป็นไรดอก ยังไงก็เป็นผ้าจากผู้โด่งดังแห่งอารามนี้ เฮ้อ เช่นนั้นก็รีบผลัดส่งจีวรท่านมาเถิด ไม่นานต่อมาพระชนบท ก็ครองจีวรใหม่กลับไปด้วยรอยยิ้มกริ่ม ปล่อยให้พระจีวรวัฏกะ ปลื้มอยู่กับผลงานการล่อลวงต่อไป ฮ่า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  พระบ้านนอกหลงเชื่อชื่อเสียงของเรา โดนหลอกซะ เฮ้ย นึกว่าจะแน่ ดีใจไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้ ต่อมาไม่นานเท่าใดนัก เมื่อพระจีวรวัฏกะนำจีวรที่แลกกับพระบ้านนอกมาซัก ด้วยน้ำร้อน ความเก่าคร่ำคร่าของผ้าก็เปิดเผยออกมาทันที อะไรกันเนี่ย ไม่เคยเจอ นี่มันผ้าคีริ้วชัดๆ โอ้ย โอ้ย อายจริงๆ นี่เราโดนหลอกหรือนี่ พระจีวรวัฏกะแห่งเชตวัน อับอายกับเรื่องนี้จนไม่กล้าสู้หน้าผู้ใด ภิกษุทั้งหลายพากันกล่าวขานกันทั่วธรรมสภาเป็นข้อพิจารณาสำคัญ อายจัง ไม่กล้าออกไปเจอหน้าผู้คนแล้ว ทำกันได้ ครั้นเหตุนี้ทราบถึงพระกรรณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงพระกรุณาธิคุณเผยวจนะว่า ดูก่อนภิกษุ พระจีวรวัฏกะแห่งเชตวันมหาวิหารนี้ มิได้หลอกลวงผู้อื่นแต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็หลอกลวงผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน และพระจีวรวัฏกะแห่งชนบทนั้น ก็มิได้หลอกลวงพระจีวรวัฏกะแห่งเชตวันในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็หลอกแล้วเช่นกัน แล้วองค์พระศาสดาก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสเล่าพกชาดกดังนี้ ในอดีตกาล ณ หนองน้ำกลางป่าแห่งหนึ่ง ยามฤดูแล้งน้ำก็แห้งลดลง จนเหลือแค่เป็นแอ่งเล็กๆ ฝูงปลาในหนองน้ำจึงอยู่กันอย่างแออัด โอ้ย อึดอัดเหลือเกิน ว่ายไปทางไหนก็ไปไม่ได้ เจ้าก็อยู่นิ่งๆสิ รู้ว่าหนองน้ำเหลือเป็นแค่แอ่งนิดเดียว ก็จะขยับตัวอยู่ได้ ในตอนนั้นมีนกยางตัวหนึ่ง บินผ่านมานึกอยากกินปลาในนั้นแบบสบายๆ จึงทำกลอุบายขึ้น โอ้ พวกเจ้า ช่างน่าสงสารยิ่งนัก แออัดกันอยู่อย่างนี้ อีกไม่ช้าก็พากันตายหมด ปีนี้อากาศร้อนจัดขึ้น ฝนก็ไม่ตก หนองน้ำแถวนี้ก็แห้งไปหมดแล้วนะ จริงเหรอ จริงเหรอ ตายแล้ว พวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย น้ำแห้งแค่คิดก็สยองแล้ว เราจะทำยังไงกันดี เมื่อกี้ข้าบินผ่านบึงใหญ่แห่งหนึ่งนะ บึงเนี้ย อุดมสมบูรณ์นัก น้ำไม่เคยแห้งแล้งเลยสักฤดู ฮะ บึงใหญ่ ถ้าพวกเราย้ายไปอยู่บึงนั้นก็คงจะดีแหละ ข้าจะช่วยข้าพวกเจ้าไปส่งบึงโน้นทีละตัวก็ได้ แล้วคาบ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่กิน คาบแล้วก็ส่งลงน้ำไป แล้วก็บินมารับตัวใหม่ดีไหมล่ะ จริงเหรอ จริงเหรอ ข้ากลัวเจ้าจะโกหกนะสิ ถ้าอย่างนั้น เพื่อให้พวกเจ้าแน่ใจ พวกเจ้าก็ส่งตัวแทนไปดูบึงนั้นก่อนก็ได้นะ เอาไหมล่ะ เหล่าปลาในแอ่งน้ำเล็ก จึงช่วยกันหาผู้แทนไปตามข้อเสนอ ให้ใครไปดีล่ะ ฉันไม่เอาด้วยนะ ถ้านกนั่นน่ะหลอกเอา ก็โดนกินฟรีนะสิ นึกออกแล้ว ว่าจะให้ใครไป ในที่สุด ฝูงปลาก็ตกลงใจคัดเลือกปลาหมอตัวโต มีเกล็ดแข็ง และอยู่บนบกได้นานกว่าใคร เป็นตัวแทนไปสำรวจบึงแห่งใหม่ เอาล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะเจ้าปลาหมอ ข้าจะบินแล้วนะ นกยางบินไปสักพักก็พบบึงใหญ่ตามที่พูดไว้ นกยางปล่อยปลาหมอว่ายสำรวจจนทั่วบึง เจ้าปลาหมอแหวกว่ายอย่างร่าเริงใจ ไม่คิดสงสัยเจ้านกยางเลยสักนิด เมื่อได้เวลา นกยางก็คาบปลาหมอกลับจากบึงสวยงามนั้น กลับไปบอกกล่าวแก่เพื่อนปลาตัวอื่นๆในแอ่งเล็กนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาหมอกับนกยางมาโน่นแล้ว เป็นยังไงบ้างมีบึงใหญ่อย่างเจ้านกนั้นว่าไหม มีสิ น้ำเย็นใสแจ๋วเลย อาหารก็อุดมสมบูรณ์ สระบัวใหญ่กว้างขวาง ข้านะว่ายไปสำรวจมาหมดแล้ว ว้าว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รอดตายแล้วล่ะสิ แฮ่ เจ้านกยางพาข้าไปก่อนเลยนะ ข้าแบบเต็มที่ อย่าปล่อยให้ตกก็แล้วกัน ปลาทุกตัวมารวมกันเพื่อเข้าคิวรอนกยางมาคาบไปทีละตัว หวังจะไปใช้ชีวิตที่บึงใหญ่ตามคำบอกเล่า โดยลืมคิดไปว่า นกยางนั้นกินปลาเป็นอาหาร ในวันนั้น นกยางคาบเอาปลาบินไปจนหมด แต่หาใช่ส่งไปบึงใหญ่ไม่ มันเอามาจิกกินบนฝั่งอย่างสำราญใจ มิได้ส่งลงน้ำตามข้อตกลงแม้แต่ตัวเดียว ในที่สุด ปลาในแอ่งเล็กนั้นก็หมดเกลี้ยง เหลือเพียงแค่ปูตัวหนึ่ง เดินงุ่มง่ามอยู่ในดินเลน จ๊ะเอ๋เจ้าปูน้อยไม่สนใจไปลงสระใหญ่ที่ป่าฟากโน้นบ้างเหรอ ปลาพวกนั้นน่ะมันแหวกว่ายมีความสุขในบึงกันหมดแล้วนะ มามะข้าจะบริการให้เที่ยวสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ข้าก็อยากไปเหมือนกันแต่ตัวข้าเป็นกระดองแข็ง ถ้าท่านคาบไป ข้ากลัวจะตกลงมานะสิ ท่านคาบไม่ถนัดแน่ๆกระดองแข็งก็แข็งลื่นก็ลื่น ข้าคงตกลงมาตายก่อนถึงบึงใหญ่นะเซ เจ้าปูนั้นไม่ไว้ใจนกยางเลย แต่จำต้องย้ายที่อยู่ จึงทำอุบายขอหนีบคอนกด้วยก้ามที่แข็งแรงของตน แล้วให้นกบินพาไป ให้เราหนีบที่คอท่านได้ไหมล่ะ เราจะหนีบแบบเบาๆก็พอ เอาแบบอยู่ได้ไม่ต้องตก ก็ได้ก็ได้ก็ได้ บีบเบาๆล่ะ บีบแรงข้าหายใจไม่ออก วันนี้มีของหวานพิเศษอยากลองกินเนื้อปูมานานแล้วลาภปาก เมื่อร่อนมาถึงบึงใหญ่ นกยางก็นำปูมาทางตลิ่ง ไม่พาลงสระน้ำตามวาจา นี่เจ้าจะพาข้าไปไหนอ่ะ บึงน้ำอยู่ทางโน้นต่างหาก อ่ะอ่ะอ่ะคืนให้ลงน้ำ ก็อดกินเจ้านะสิเจ้าปูโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า หวานปากข้าละ มาเป็นอาหารข้าซะดีกว่า นี่เจ้าจะกินข้าอย่างนั้นเหรอ นี่หนึบซะ ข้าจะหนีบคอเจ้าให้ขาดไปเลย อ๋อ ยอมแล้ว ยอมแล้ว เอ้ย ข้าพาไปใส่ในบึงแล้ว ด้วยความเจ็บปวดและหายใจไม่ออก เจ้านกยางจึงยอมพาปูบินมาถึงบึงใหญ่ตามต้องการ แต่อนิจจาเมื่อปูปล่อยก้ามออกจากคอนกยางก็สิ้นลมหายใจเสียแล้ว ส่วนเจ้าปูก็อาศัยบึงใหญ่ต่อไปจนสิ้นอายุขัย รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ริมบึง เห็นเหตุดังนั้นโดยตลอด จึงกล่าวสุภาษิตสอนใจว่า บุคคลใดใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมไม่ได้รับความสุขเป็นนิจ เพราะผู้ใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมประสบผลบาปกรรมที่ตนทำไว้เหมือนนกกระยางถูกปูหนีบคอฉะนั้น ในสมัยพุทธกาลต่อมา นกยางกำเนิดเป็นพระจีวรวัฏกะแห่งเชตวัน ปูกำเนิดเป็นพระจีรวัฏกะแห่งชนบท รุกขเทวาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า